สวัสดีครับ ชื่อนายนิติพลผลมาศนะครับ เรียนอยู่มหาวิทยาลัยศรีปทุมขอนแก่นครับ คุณพ่อเป็นอัมพาตครับ
ไปกับเพื่อน ขากลับ รถ คว่ำ ตาย2รอด3ก็พ่อเขาก็รอด
ที่เห็นคุณพ่อครั้งแรกนะครับ ก็คุณพ่อนอนอยู่บนเตียง โรงพยาบาลศูนย์แล้วก็เจาะเหล็กตรงนี้ครับ เจาะเหล็กแล้วขึงทรายไว้ แล้วคุณพ่อก็ไม่รู้สึกตัว เรียกพ่อพ่อก็ไม่ได้ยิน รู้สึก พ่อจะรอดไหมเงี้ยครับ แต่ก็ภาวนาให้พ่อรอด ก็แอบร้องไห้คนเดียวครับ เรื่องนี้แม่ก็ไม่รู้ ถามว่าหมดหวังยังไม่หมดหวังนะครับ ที่พ่อกลับมาเดินได้เพราะว่าเราก็กายภาพบำบัดให้พ่อตลอด หวังว่าพ่อจะกลับมาเดินได้อีกครั้ง ถ้ายอมเสียอย่างหนึ่งแล้วให้พ่อกลับมาเดินได้ก็ ยอมเสียทุกอย่างครับ ขอให้พ่อได้เดินได้เหมือนเดิม แค่นั้น
ซึ่งตอนนี้แม่และยายของน้องอามต้องทำงานหนักเพื่อดูแลคนในครอบครัว น้องอามจึงแบ่งเบาภาระของที่บ้าน ด้วยการช่วยคุณยายออกไปขายของตั้งแต่ตี 4หรือหากมีงานอะไรที่พอจะหารายได้เพื่อช่วยครอบครัว น้องอามก็จะทำทุกอย่างเพื่อให้ครอบครัวดีขึ้น
แล้วกลับมาดูพ่อตอนประมาณเที่ยงๆครับ หาข้าวเที่ยงให้พ่อกิน แล้วก็รอบ่ายสามอุ้มพ่ออาบน้ำครับ คุณพ่อก็นอนอยู่บนเตียงก็เป็นโรคแผลกดทับครับ เป็นแบบตรงก้นนะครับ เป็นแบบมีรูเข้าไปเลยครับ รูกว้างมากประมาณเท่านี้ ครับ แล้วก็ต้องใช้สำลียัดเข้าไปแล้วคว้านเนื้อออกมา ผมชอบร้องเพลงนะครับ แต่ก็ไม่ได้เรียนร้องเพลงจริงจังสักที ก็มีแต่คุณพ่อนี่แหละครับ ที่สอนผมร้องเพลง เพราะว่าคุณพ่อแกก็ดูรายการประกวดเพลงลูกทุ่งอะครับ แล้วแกก็เก็บมา แล้วแกก็มาสอนลูกครับ
น้องจะชอบร้องเพลง ให้พ่อกับแม่ฟัง แม่ก็ดีใจที่แกเก่ง มีความสามารถ
ผมก็คิดเล่นๆนะครับว่าถ้าผมได้เป็นนักร้องหรือผมมีเงินอย่างเงี้ยครับ ผมก็จะรักษาคุณพ่อให้คุณพ่อหายได้เร็วขึ้นครับ
และตอนนี้เคนนี่ก็อยู่กับอีกหนึ่งผู้เข้าแข่งขันนะคะ ที่แบบว่าหนุ่มรูปหล่อใสปิ๊งเลยงัดอาวุธอะไรมาใช้บนเวทีนี้
ครับ ก็เสียงร้องอาจจะเป็นรองนะครับ แต่ว่าความร่าเริงนี้ให้เต็มร้อยครับ
เอาให้เต็มที่นะไปเดี๋ยวพี่ไปส่ง
ครับ
ขอให้รวยขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปีนะขอให้รวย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  ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปีนะขอให้รวยขอให้รวย งานบุญไม่มีใดให้ มีแต่พรให้สวยๆใครมีลูกหญิงลูกชายให้ว่านอนซ้อนง่ายอีกด้วย เงินทองให้เต็มห้องเต็มหอ ถ้าไม่พอขอให้ท่านถูกหวยทุกท่านจงมีราศีผ่องใสให้ทุกข์จงโย โศกจงไกล อยู่ที่ไหนก็ขอให้บุญช่วยนะขอให้รวยขอให้รวย ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปีนะขอให้รวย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  ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปีนะขอให้รวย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  ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปีนะขอให้รวยขอให้รวย สวัสดีครับ
น้องอาร์มสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องอาร์มอายุเท่าไหร่แล้วคะ
สวัสดีครับ 19 ปีครับ
19 ปี น้องอาร์มได้ข่าวว่าน้องอาร์มเนี่ย คุณพ่อประสบอุบัติเหตุเป็นอัมพาตและน้องอาร์มก็ต้องช่วยเหลือคุณพ่อด้วยเราทำงานบ้านอะไรบ้างช่วยเหลือท่าน
ช่วยเหลือคุณพ่อโดยการอุ้มคุณพ่อลงอาบน้ำครับแล้วก็ตัดเล็บให้คุณพ่ออาบน้ำให้คุณพ่ออย่างนี้ครับทำแผลด้วยครับทำแผลแบบ
ค่ะ ค่ะ
ช่วยคุณแม่
พอคุณพ่อช่วยตัวเองไม่ได้
ครับคุณพ่อช่วยตัวเองไม่ได้คุณพ่อเป็นอัมพาตครับตั้งแต่ผมอยู่ป.1 ครับ
ฮะ เราต้องทำอย่างนี้ตั้งแต่ป.1
คือเริ่มทำตอนประมาณป.5 ป.6 ครับเพราะเพิ่งรู้จักความครับ
อ๋อก็คือพอเราจำความได้คุณพ่อก็เป็นแบบนี้แล้วก็ต้องคอยช่วยดูแลทางบ้านตลอด
ครับ
รู้สึกเหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยครับแต่ก็ เขาเป็นพ่อเราอะครับต้องทำให้พ่ออยู่แล้วครับ
แล้ววันนี้มีอะไรอยากจะบอกกับคุณพ่อบ้างคือพี่หอมเชื่อว่าเราก็ไม่สามารถพาคุณพ่อมาได้ด้วยความไม่สะดวกนะคะมีอะไรอยากจะบอกกับคุณพ่อบ้างเชื่อว่าคุณพ่อน่าจะดูอยู่
ผมเรียกคุณพ่อว่าพี่อาร์ตนะครับ
เชิญค่ะ
พี่อาร์ตครับ วันนี้อาร์มก็มาทำความฝันของพี่อาร์ตและอาร์มแล้วนะ รักพ่อนะครับรักแม่ด้วยรักทุกคนครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วคิดว่าคุณพ่อเนี่ยดูเราอยู่อย่างเงี้ยคุณพ่อจะคิดยังไง
ผมว่าคุณพ่อคงภูมิใจในตัวผมครับ
ค่ะคุณพ่อสามารถรับรู้ได้เนาะ
ครับ
คุณพ่อน่าจะภูมิใจในตัวอาร์มหลังจากที่มองอยู่เพราะคุณพ่อนี่ถือว่าเป็นความฝันของคุณพ่อหนึ่งอย่างหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
ค่ะซึ่งวันนี้ สิ่งที่คุณพ่อคิด อาร์มไม่ต้องคิดเอง เพราะว่าพี่หอมมี VTR ที่สัมภาษณ์คุณพ่อ ไปดูซิว่าคุณพ่อรู้สึกยังไงกับลูกชายคนนี้อาร์มเชิญทางนี้ค่ะ
ขอบคุณอามนะลูกที่เป็นเด็กดีมาตลอด ดูแลครอบครัว พ่อแม่เป็นอย่างดี ถึงวันนี้ผลจะออกมาเป็นอย่างไร บนเวที พ่อก็ภูมิใจในตัวอาม พ่อรักอามนะลูก
รู้สึกยังไงบ้างหลังจากที่เรารู้ความรู้สึกของคุณพ่อ
รู้สึกดีครับ พ่อไม่เคย พูดแบบนี้เลยอยากจะตอบพ่อว่าพ่อไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวจะดูแลพ่อเอง
พี่เชื่อว่าแม้คุณพ่ออาจจะอยู่บ้านแล้วไม่เคยบอกรักกับอาร์มแต่เชื่อว่าคุณพ่อรักอาร์มแน่ๆแล้วนั่นก็คือความรู้สึกของคุณพ่อที่พูดผ่านทีมงานของเรามา
สิ่งแรกที่กลับไปบ้านนะครับผมจะวิ่งเข้าไปกอดคุณพ่อครับ
และน้องอามก็มีสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกกับคุณพ่อว่า ต่อให้เหนื่อยหรือท้ออย่างไร ลูกชายคนนี้ก็จะไม่ยอมแพ้ จะขอทำความฝันให้เป็นจริง และดูแลพ่อแม่ตลอดไป
ขอไฟล์วิดีโอหน่อยนะครับผมจะเปิดไปดูเวลาผมท้อครับ